ออก มาแล้ว
เอาเลยพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับเวลาใช้เกินไปบอกว่าไอ้ฟ้าลั่นผายดีเป็นฟ้าลั่นแต่ผายไม่ดีจะเป็นฟ้าแลบแวบแวบแวบอยู่ร่องน้ำน้ำเงินผายกับร่องน้ำแดงมีคำนเทพประธานพรประธานพรวันนี้บอกไม่ธรรมดาเว้ยบอกว่าไม่ธรรมดาอยู่ร่องน้ำแดงผายแรงจากแสงมาจากแสงมาน้ำเทพประธานพรประธานพรจะหนีรอดปลอดภัยไว้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินมีคำนำหน้าว่าเอาแวอัครโยธินอัครโยฟ้าอัครฟ้าลั่นฟ้าลั่นผายแรงจากแสงมามองตามสายตาเอาละเว้ยพี่หนุ่มตะคุบได้หรือไม่ได้
เอาละโว้ยสามร้อยเมตรสุดท้ายบอกว่าฟ้าลั่นหรือว่าในนามอัครโยธินในหนุ่มเสื้อดำจำได้เบาแดงบอกว่ารู้ตัวเป็นรองในเที่ยวนี้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้พยายามเปิดไปไปเท ประธานบอลบอกว่าวันหลองเกศสินว่าเป็นบอกไม่ยอมไม่ยอมก็ไม่ท้อไม่แพ้บอกว่าพ่อแม่หมาไหลใจกันจะไม่กันไอ้กันมาเต็มลำน้ำใครดีก็อยู่ว่าแล้วเทพประธานบอลกอดได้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 แสงแล้วโว้ย
ได้แต่จะแสงได้หรือไม่ได้เพราะว่าตอนนี้อัครโยธินไอ้หนุ่มเสื้อดำจำได้เริ่มอัดแรงๆหัวเรือเคาะท้ายเรือเปิดตามบทตามเบียดมาด้วยเทพประธานพรเทพประธานพรเริ่มอัดไปเกลทีพี่ไปเกียร์ห้ากอดคอตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาอัครโยธินเริ่มจับไผ่เริ่มหน้าตั้งองค์ตุ้มเลยอัครสับจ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 ับหนีแล้วเว้ย
ดูที่ว่าอัครโยธินนั้นจะสับหนีเทพประธานพรหรือไม่ชัดเชิงเท่ากันครับไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้ไม่รู้ว่าไผเป็นไผไม่รู้ว่าไผเป็นไผแล้วเว้ยอัครโยธินทำท่าจะไม่ยอมจะไม่ยอมเทพประธานพรก็ไม่ยอม
เอาเลยโว้ยประธานโยธิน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 
ไฟไหม้หรือ